วันนี้ผมมีรูบิค clock มาจะ unboxing ในวันนี้นะครับ เป็นรูบิคของ Qiyi Clock อีกเช่นเคย ซึ่งอันนี้เป็นซ้อน 24 เวอร์ชันนะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมี clock ที่เป็น letter scheme แบบใหม่นะครับ เขาบอกว่าเป็น letter scheme แบบ Glacier Blue letter scheme ตามนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องสีเท่าไหร่ ส่วนข้างในของกล่องตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวฐานของรูบิค clock นะครับ เป็นที่ตั้งแล้วก็ มีการ์ดเป็นวิธีที่จะเล่น clock นะฮะว่าแก้ยังไงสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะฮะพร้อมทั้งมีการ์ดเล็กๆ4การ์ดนะครับ ก็อาจจะเป็นคนออกแบบซึ่งผมไม่แน่ใจแล้วก็เป็นรูบิค clock ของตัวนี้นะครับ เป็นสีฟ้ากับสีขาวสลับกันทั้งสองด้าน แล้วก็เป็นการ์ดที่เอาไว้เก็บสะสมแบบนี้นะฮะ โอเคครับ clock ก็เป็น clock ที่ขนาดปกติที่ใช้ทั่วไปนะครับ แต่แตกต่างจากปกติแค่ว่าเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ หรือจะเรียกสีน้ำเงินก็ได้ หลังจากเปิดกล่องมาผมลองกดปุ่ม ผมก็รู้ได้เลยว่าปุ่มเนี่ยมีแม่เหล็กค่อนข้างแรงกว่าตัวสีดำนะฮะ โอเคเรามาลองหมุน ก่อนอื่นผมจะหมุนแบบ4 พินก่อนแล้วกัน รู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้ลื่นมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะแม่เหล็กแรงมากเลย เพราะว่าตัวนี้มีแม่เหล็กประมาณ204ชิ้นทั่วทั้งเฟืองแล้วก็รวมกับพินด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากสำหรับแม่เหล็กใน clock ก็คือดูจากการหมุน4 พินแล้วค่อนข้างที่จะผมว่าใช้แรงค่อนข้างที่จะเยอะกว่า ตัวสีดำที่ผมใช้นะ โอเค น่าจะเห็นถึงความลื่นแล้วว่ามันประมาณไหนนะฮะ ส่วนถ้าเรากด1พิน มันก็จะลื่นมากกว่า ตัว4พินสักเล็กน้อย ส่วน2พิน ใกล้เคียงกับ4พินนะฮะ ห่างกันใช้แรงห่างกันไม่เยอะ จริงก็อาจจะต้องไปขันน็อตออกเพื่อให้มันลื่นก็ได้นะฮะ พอผมเอาตัวแผ่นใส่พลาสติกออกก็สามารถสังเกตได้ง่ายเลยครับว่าตัวพินเนี่ย มีแม่เหล็กจริงๆ ผมบอกเลยว่าแม่เหล็กของตัวนี้แรงมาก นี่ครับตัวข้างในก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ได้ต่างจากตัว สีดำเท่าไหร่ก็ แกะให้ดูเฉยๆนี่นะครับจะสังเกตได้ว่าแตกต่างจากตัวสีดำยังไงก็คือ ตรงนี้ จะมีปุ่ม ที่เอาไว้ล็อกกับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะล็อกได้แน่นขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีวงแหวนแม่เหล็กตรงนี้นะฮะ ซึ่งต่างจากตัวสีดำซึ่งมันไม่มีนะครับ นี่นะครับพินกับตัว แม่เหล็กตัวนี้มันจะดูดกันค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ นี่ เรากด มันก็จะล็อกเป็นแม่เหล็กเป็นขั้นครับ2ขั้น แม่เหล็กของพินตัวนี้ก็เลยค่อนข้างแรงนะฮะ อยู่ติดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ Unboxing Qiyi Clock ของ Glacier Blue Letter Scheme ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะมีสีชมพูหรือสีแดงนี่แหละ ที่ผมไม่ได้ซื้อมาก็ไปหาดูรีวิวจากคนอื่นเอาแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ โอเค ผมน่าจะใช้รูบิกตัวนี้ในการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้รูบิกตัวนี้นะครับ แล้วก็อยากสั่งซื้อไม่อยากสั่งจากต่างประเทศไกลถึงคิบิคอลนะ ก็ตอนนี้มีร้าน QQ เอามาขายสามารถสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ ก็กดซื้อได้เลยนะฮะ ส่วนวันนี้ผมไปนะครับ เจอกันครับ